อยู่อย่างนี้คือแม่บุญดำนี่เขาก็ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ตัวใหญ่นะครับเต็มเนี่ย160
สูงเกือบ 160หู เรามาชมแม่บุญดำนะคะที่คุณนุบอกว่าเพิ่งนำเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะไม่ถึงเดือนมั้งคะเนี่ยตัวนี้
เดือนกว่าครับ
อ๋อได้เดือนกว่าๆแล้วตัวนี้ทำไมถึงนำแม่บุญนำเข้ามาที่คอกของเราเองคะ
เดือนกว่า ก็คือ ผมดูว่ามันเป็นตัวใหญ่ตัวสุดท้ายที่เราลุงออสที่อยู่กับของทีมลุงออสของลุงเบี้ยว
ค่ะ อ่า
ก็เลยเฝ้าตัวนี้ไว้
ค่ะ อืม
สู้ราคาเข้ามา
แล้วไปเจอเขาที่ไหนอะคะแม่บุญดำอ๋อ
เจอต้องนานแล้ว เจอตั้งนานแล้วแต่เขายังไม่ขายไง
ซึ่งเขาเป็นพี่น้องกับดอกพิกุล
ดอกพิกุลก็เป็นพี่น้องกับพวกนี้แหละเป็นเหล่าเดียวกัน
โอ้โห เหล่าเดียวกันมาหมดอย่างนี้เท่ากับว่าคุณนุนี่ค่อยๆสะสมเหล่าของลุงออสมาเรื่อยๆเรื่อยๆสิคะเนี่ย
ครับแต่ ใช่ใช่ลุงออสก็จะบอกว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างที่ไหน
อ๋อเราก็จะแผนกตามเก็บมาอยู่สังกัดข้อของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ ครับ
ทำไมคุณนุถึงชอบควายของเหล่าลุงออสนะคะ
จบครับจบ
จบจบคือมีลูก
ลูกไม่ลูกลูกไม่ต้องลุ้นเลย
อืม
พอลูกออกมาเนี่ยลูกเขาก็ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวก็ใส่เบิ้มอีกแล้ว
ดืนอยู่อย่างนี้คือแม่บุญดำนี่เขาก็ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ตัวใหญ่นะครับเต็มเนี่ย160
สูงเกือบ 160หู ใหญ่เลยนะคะเนี่ยได้ใหญ่ได้ความสุขอันนี้เขามีลูกมาไหมคะคุณนุ
ใช่ใช่ ลูกเขามีอยู่ที่คอก
อืม
ลูกเขาสวยมากเลยตัวใหญ่แต่เขาจะเสียอยู่ตรงนี้ก็คือห่างด้วนชื่อเก่าชื่อห่างด้วนห่างเขาจะมีแค่คืบกว่า
อ๋อ อ๋อ แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรเพราะว่าลูกของเขาเราเห็นลูกของเขามาสมบูรณ์ครบทุกอย่างอยู่แล้วโอ้อย่างนี้เท่ากับว่าเขาให้ลูกที่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าแม่สูงแล้วขนาดนี้แสดงว่าตอนนี้เขามาอยู่กับคุณนุนี่คือเราได้มีการผสมพันธุ์กันหรือยังคะตัวนี้
ไม่ ครับ ใช่ใช่ อ่า ก็เนี่ยวางโปรแกรมแล้วใส่เบิ้ม
ใส่เบิ้มเท่ากับว่าสายต่างนี่คือจะใส่เบิ้มเกือบทุกตัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยแม่บุญดำ โหแต่เขาเริ่มนิ่งแล้วนิ่งจริงๆแต่เราก็อย่าไว้ใจนะคะเพราะว่าสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่อารมณ์ของความแปรปรวนหน่อย
ก็คือเขาขี้กลัวไงก็คือเดี๋ยวดูเขาอีกสักพักหนึ่งแต่เขาเชื่องมากนะเชื่องมากเลยแต่ต้องดูเขายังระแวงคนอยู่
อ่า ค่ะ อ่า โอ้ แต่ตัวเนี้ยจากที่ถ่ายมาทั้งต้องรักทั้งดอกพิกุลทั้งแม่สามแม่สี่ตัวนี้ใหญ่ที่สุดมั้งคะเนี่ยแม่บุญดำ
อืม ใช่ครับ จะสูง
สูง 160
ครับ
เพราะว่าอย่างแม่สองแม่สามนี่ก็ประมาณ50กว่า
ครับ
150กว่าโห
อืม
สายต่างนี่ก็มีความสูงใหญ่จริงๆเลยนะคะเนี่ยได้ความสูง
ครับ
ที่แน่ๆคือความสูงมาก่อนแล้วลูกไม่ต้องพูดถึงจะต้องได้ทั้งพ่อทั้งแม่อยู่แล้ว
อ่า
แต่ส่วนมากอาจจะไปทางพ่อมากกว่าโหแต่แข้งขาของเขาใหญ่มากนะคะดูเล็บเท้าของเขา
ครับ
ลำตัวของเขาหูของเขาหน้าตาของเขาโห
อืม อ่า
หน้าตาชัดเจนมาก
ก็เดี๋ยวเลี้ยงสักพักตัวนี้น่าจะขี่ได้นะเพราะว่าเขาเชื่องมากเลย
ขี่ได้เลยใช่ อืม
เชื่องมากแต่ตอนนี้ยังระแวงคน
ใช่เริ่มระแวงนะคะนี่เพราะว่าคุณแม่เพิ่งก็ขึ้นมาเพิ่งจะระแวงเดี๋ยวเรามาติดตามลูกของเขาลูกไม่ว่าจะเป็นลูกแม่สองแม่สามแม่สี่ต้องรักดอกพิกุลแล้วก็บุญดำนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามดูลูกของเขานะคะว่าเขาจะให้ลูกยังไงอย่างแม่สองแม่สองกับแม่สามแม่สี่คือ
แม่สามสี่ดอกพิกุลต้องรักภูโต
แม่สองอยู่แม่สองอยู่แม่สองมีลูกยังคะ
แม่สองอยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นอ่ะ
อ๋อก็คือแม่สามแม่สี่เราได้เห็นลูกของเขาไปแล้วแล้วแม่ทั้งแม่ดอกพิกุลแล้วก็แม่ต้องรักก็เห็นลูกไปแล้ว
ก็เหลือภูโต
ก็เหลือแม่บุญดำ
บุญดำกับภูโต
ใช่เหลือผู้โตอีกหนึ่งตัวนะคะเรามาดูลูกของเขาทั้งบุญดำทั้งผู้โตว่าลูกของเขาจะออกมาแบบไหนแต่ที่แน่ที่เห็นมานี่คือลูกของเขาส่งลูกออกมาดีทั้งแม่สามแม่สี่ทั้งต้องรักทั้งดอกพิกุลส่งลูกมาดีหมดทุกตัวเลยแถมเป็นเพศเมียหมดทุกตัวด้วยโห
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยข้อของคุณนุ้ยไม่ธรรมดาสายต่างเลยนะคะดูเล็บเท้าของเขาดูแบบความยาวของเขา
ธรรมดา อ่า อ่า
สวยสูงยาวใหญ่อย่างที่คุณนุบอกเลยนะคะไม่ต้องดูอะไรมากจบ
ครับ
อย่างจบจริงๆจบที่คุณนุบอกจบในลูกของเขาคือให้ลูกเด็ดขาดให้ลูก
อืม
สามารถพันธุกรรมที่ดีไปต่อได้ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่นะคะแล้วก็น้องเต๋อนะคะต้องขอขอบคุณคุณนุมากค่ะและหากท่านใดนะคะอยากจะเข้ามาชมควาย คุณนุควายเสนานะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะคุณนุ
เฟซบุ๊กนุควายเสนา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
0923184848นะ
นี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะหรือว่าท่านใดนะคะก่อนจะมาก็โทรมาสอบถามคุณนุก่อนได้นะคะหรือว่าอยากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อคุณนุได้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับทางเบอร์นะ0923184848 ก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับในเพื่อนของเกษตรกรนะครับยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับยินดีทุกเรื่องราวนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อวงการควาย
ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คณะเต๋อพาเที่ยวนะครับสตูดิโอนะครับแล้วขอบคุณ FC ของเต๋อพาเที่ยวทุกท่านนะครับที่ทำให้เกษตรกรนะครับชาวไทยนะครับรู้จัก
ค่ะ อืม
นุควายเสนา
ค่ะและถ้าไงนะคะคุณแม่ก็ขอฝากอีกหนึ่งคอกนะคะคอกควายคุณนุควายเสนานะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานั่นเองนะคะหรือว่าท่านใดนะคะผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาชมได้คุณนุยินดีต้อนรับตลอดพร้อมให้คำปรึกษาหรือว่าอยากจะมาดูควายสายพันธุ์ไทยสายต่างนะคะก็สามารถมาที่นุควายเสนาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อคุณนุขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ